เอาก็สวัสดียามสายพี่น้อง เข้าสู่ฤดูหนาว เป็นวันแรกเนาะวันแรกหรือวันที่สองพี่น้อง วันที่สองแล้วมั้ง <laughs> วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเนาะ ก็เหมือนเดิมพี่น้องมา อัปเดตอัปเดตแปลงนาข้าวของผมเอง ไอ้ที่ผมตัดไอ้วันที่ ยี่สิบสี่เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนั่นแหละพี่น้องวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาเนาะ ก็ ข้าวก็ถอดรวง ร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบแล้วแหละพี่น้อง รวงข้าวก็ อย่างที่เห็นพี่น้องอย่างที่เห็นแปลงนี้ เป็นไอ้ ข้าวเหนียวกขหกพี่น้องข้าวเหนียวกขหก ก็อย่างที่เห็นพี่น้องเบิ่งเอา ตัดข้าวยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ตอนนี้ก็เริ่มถอดร่วงพี่น้องถอดรวงแล้ว น่าจะร้อยละแปดสิบร้อยละเก้าสิบแล้วแหละ ก็ หลังจากที่วันนี้ก็เป็น เข้าสู่ฤดูหนาวเป็นวันที่สองเนาะ เพราะว่ากรมอุตุกรมอุตุก็ ประกาศเข้าสู่ สภาวะ ฤดูหนาวเปลี่ยนฤดูกาล ก็ลมหนาวพี่น้องลมหนาวว่อยๆเสียงก็อาจจะ อาจจะมีเสียงไอ้ลมรบกวนนะเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมีเสียงลม ก็ สังเกตดูนี่พี่น้องผมสังเกตเบิ่งนี่ข้าวที่ผมตัดไอ้ ไอ้ปลายเดือนสิงหาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรวงข้าว ไม่ว่าจะเป็นรวงข้าว ไม่ว่าจะเป็นรวงข้าวหรือว่า ความสูง ก็พอประมาณพี่น้องพอประมาณตอนแรกนี่ผม ผมคิดว่าต้นมันจะเตี้ยพี่น้อง แต่แต่พอมันเริ่มถอดห่วงนี่ มันเริ่มยืดตัวพี่น้องเริ่มยืดตัวเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบะ เบิ่งความสูงของมัน เนี่ยเห็นไหม มันก็สูงพอสมควรอยู่นะพี่น้องมันก็สูงพอสมควรอยู่เด้ ส่วนความงามของข้าวก็ พี่น้องก็เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา คือถ้าเราบำรุงได้เนี่ย ถ้าเราบำรุงได้เนี่ย มันก็โอเคอยู่เด้พี่น้องเออมันก็โอเคอยู่เด้ อืมเพราะว่าหลายคนนะ หลายคนก็ กังวล กังวลว่าถ้าตัดข้าว ล่าตัดข้าวช้าจนเกินไปนี่ มันอาจจะ มีผลกับฮวงข้าว คือถ้าถ้าเราถ้าเฮาบำรุงบ่ได้มันก็อาจสิมีผลอยู่พี่น้องเออมันก็มีผลอยู่นะ แต่ถ้าเราจับจุดได้บำรุงได้ มันก็ มันก็ได้ผลดีอยู่เด้พี่น้องเออมันก็ได้ผลดีอยู่นะ เออข้าวที่สำคัญคือข้าวมัน ข้าวมันไม่ล้มพี่น้องเออสำคัญคือข้าวมันบ่ล้มนี่ นี่เห็นบ่ ฮวงข้าวก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้องใหญ่เติบอยู่เด้ เบิ่งเนี่ยอันนี้เป็นแปลงนาดำนาดำข้างกัน อันนี้ก็พี่น้องกันนะเป็นแปลงนาดำพี่น้อง ก็รวงข้าวก็ เท่าๆกันกับนาดำนั่นแหละพี่น้องอันนี้อันนี้นาดำเนาะ ส่วนอันนี้นาหว่านของผม เห็นบ่มันก็พ่อๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> แต่สำหรับไอ้คนที่ <coughs> จะทำนาหว่านสำหรับแนวทาง แนวทางในการทำนาหว่านในปีหน้าเนาะในปีหน้า พี่น้องก็เบิ่งเอาพี่น้องดูตัวอย่างเอา ตัดสินใจเอาเองแล้วกันว่า ปีหน้าเนี่ยเราจะทำแบบไหน สิเฮ็ดนาหว่านหรือสิเฮ็ดนาดำแต่ทางนี้ทางนั้นก็ สำหรับผมเนาะสำหรับผม จากประสบการณ์ที่ทำมาก็ ผมคิดว่า นาหว่านถ้า ทำดีๆ ทำสวยๆเนี่ยปราณีตสักหน่อยนึงเนี่ย โดยเฉพาะน้ำนี่อย่าให้มันแห้งเนี่ยพี่น้อง มันก็มันก็ได้พอๆกับนาดำเลยอันนี้เบิ่งนาดำพี่น้อง อันนี้คือแปลงนาดำ เห็นบ่เบิ่งความห่างมัน เนี่ยอันนี้คือนาดำมั้ยนี่ นี่นาดำญาติญาติกัน ส่วนฝั่งนี้เป็นของผมเอง เนี่ยเห็นไหม ฝั่งนี้เป็นแปลงนาหว่าน เป็นแปลงนาหว่านของผมเอง เห็นบ่ ความสวยมันก็พอๆกันนั่นแหละพี่น้อง เออคือว่านะคือมันข้าวของผมมัน อีกอย่างคือมันมันไม่มันไม่ค่อยสูงมากด้วยแหละเออเพราะว่า ผมตัดล่านะเนาะผมตัดล่าตัดช้า เออโดยเฉพาะแปลงนี้เนี่ยแปลงนี้นี่ไม่ไม่ไม่ค่อยสูงพี่น้อง เบิ่ง ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อืม ฮวงข้าวก็ โอเคอยู่เด้พี่น้องโอเคอยู่นะ เนี่ย รวงข้าวก็โอเคอยู่ด้วยล่ะ มันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะก็พอดี ทั่วไป เออเพราะฉะนั้นก็ พี่น้องก็ลองพิจารณาเอาพี่น้องเอ้ย พิจารณาเอา เออว่าในปีหน้านี่เราเฮ้าสิ หว่านหรือสิดำ เออแต่ผมก็ขอย้ำอีกทีนึงนะพี่น้องนะ เออข้าวนาหว่านเนี่ยผมบอกเลยว่า พยายามหว่านให้ เกือบเกือบจะถี่สักหน่อยนึงพี่น้องเกือบเกือบจะถี่สักหน่อยนึง เออคืออย่าอย่าไปหวังอย่าไปหวังเรื่องแตกกอพี่น้องเห็นหน้าหว่านนี่ เพราะว่าเราหว่านข้าวแห้งไงพี่น้องเราหว่านข้าวแห้งรอฝนเพราะนั้นนี่ ความแน่นอนของธรรมชาติของฤดูกาลแต่ละปีโดยเฉพาะเรื่องน้ำนี่พี่น้อง มันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นนี่เราเราอย่าไปหวังเรื่องแตกกอ แล้วอีกอย่างนี่คือเราต้องเผื่อพี่น้อง เผื่อนกเผื่อหนูเผื่อแล้งเผื่อน้ำท่วม เผื่อไอ้ แมงจีซอนเผื่อหอยเชอรี่พี่น้อง เออเผื่อน้ำมาเร็วเผื่อน้ำมาช้า เออว่าง่ายๆก็คือทำให้ทำให้ต้นมันเยอะเลยพี่น้องเออหว่านให้มันเกือบเกือบจะทีไปเลยทำให้ต้นมันเยอะเลย เออเพราะว่าถ้าต้นมันเยอะนี่ รวงก็เยอะพี่น้องเออต้นเยอะรวงเยอะ เออคือไม่ว่าฝนจะดีเออฝนมาเร็วน้ำเยอะน้ำน้อยสักแค่ไหนเนี่ย คือต้นมันเยอะนี่มันได้เปรียบอยู่แล้วพี่น้องต้นข้าวเยอะเนี่ยมันจะได้เปรียบอยู่แล้ว เออแต่สำหรับใครที่ หว่านข้าวห่างเนี่ยหว่านข้าวห่างเนี่ย เออมันมันจะเสียเปรียบในเรื่องของเราจะต้องไป ไปลุ้นอีกว่าโอ้ยข้าวสิแตกกอบ่น้อ น้ำจะมาเร็วบ่น้อเออถ้าน้ำมาเร็วก็ จบเลยเออน้ำท่วมเออข้าวไม่แตกกอเพราะว่าน้ำมันเยอะเนาะ เออเพราะว่าหลักการที่ทำให้ข้าวแตกกอผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วแหละ เออคือมันต้องมีสามปัจจัยหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องความห่าง เออแม่นบ่ล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคือข้าวนาปีเออโดยเฉพาะในภาคอีสานเฮาพี่น้องภาคอีสานเฮานี่มัน มันควบคุมน้ำไม่ได้พี่น้องเออควบคุมน้ำควบคุมไอ้ธรรมชาติไม่ได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราต้องควบคุมเมล็ดพันธุ์เป็นหลักเลยควบคุมเมล็ดพันธุ์เป็นหลักเลย หว่านให้มันเกือบเกือบจะถี่ไปเลยพี่น้องหว่านให้มันเกือบเกือบจะถี่ไปเลยเนี่ย เออเนี่ย พอหว่านให้มันเกือบเกือบจะถี่ไปเนี่ย รวงมันก็สิ คือรวงเยอะเออต้นเยอะรวงเยอะพี่น้องคิดแบบนี้เอา เอออย่าอย่าไปคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวมันก็แตกกออย่าไปคิดแบบนั้นพี่น้องเออหลายคลิปที่ผมลงให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันก็ เออสำหรับคนที่หว่านห่างนะพี่น้องเออบางทีเนี่ย มันไม่แน่นอนพี่น้องเออมันไม่แน่นอนเออบางปีเนี่ยฝนมันมาช้าเนี่ยฝนมันฝนมันมาล่านี่ เออหญ้าเอาไปกินหมดพี่น้องเออหญ้าหญ้านี่ขึ้นท่วมหมดเลย เออแม่นบ่ล่ะหรือไม่ก็บางปีนี่เออหว่านห่างแต่ว่าน้ำนี่มาเร็วเออน้ำมาเร็วเป่งน้ำออกบ่ได้บัดนี้ เออน้ำสูงเออน้ำสูงข้าวก็บ่แตกกอข้าวไม่แตกกอ เออเป็นจั่งใดบัดนี้มันก็เป็นจึงปึงจิงปิงแม่นบ่มันเสียปีเสียเดือนไปเฉยๆพี่น้อง เออเพราะนั้นนี่ใครที่ จะหว่านข้าวในปีหน้าก็ พิจารณาพี่น้องพิจารณาเอาประสบการณ์ เออเอาปีนี้ไป เก็บตัวอย่างเก็บความรู้ เออ <coughs> เขาเรียกว่า เอา ประสบการณ์ที่ผ่านมาเอาไปปรับใช้พี่น้องให้มันได้ประโยชน์สูงสุด ให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเรา บางบางพื้นที่อาจจะทำอีกแบบนึงเราเอามาทำกับพื้นที่เรามันอาจจะไม่ได้แม่นบ่ล่ะแต่บางพื้นที่เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับพื้นที่เรา เราก็เอามาปรับใช้พี่น้องดูเอาอันที่มันมีประโยชน์นั่นแหละ เพราะว่าที่ผมเสนอไปก็มัน มันก็มีความคิดเห็นหลากหลายเนาะคิดเห็นหลากหลายแต่ละพื้นที่มันก็พือกันพี่น้องเพราะนั่นการเฮ็ดนามันเลยบ่คือกันเพราะว่า สำคัญมันคือพื้นที่เนาะโดยเฉพาะเรื่องน้ำเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยปล่อยน้ำออกได้บางพื้นที่ปล่อยน้ำออกไม่ได้ เพราะนั้นก็พิจารณาหน้างานเป็นหลักพี่น้องอืมอ่ะโอเคประมาณนี้พี่น้องเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมเรื่อยๆพี่น้องจนวันเก็บเกี่ยว สำหรับแปลงนี้โอเคครับผม